สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับหนุ่มบ้านโนนครับ วันนี้บ่ได้เข้าป่าเด้อทุกคน แค่ว่าจะเอาไก่ไปฝึกนั่นแหละ พอดี อากาศมันร้อนครับ จะเอาตัวเมียไป พาไปชมไก่ครับ ดูแดดทุกคนโหโคตรร้อนเลย นี่ครับพามาดูไก่ต่อ ตัวที่เอาไปฝึกเมื่อวานครับตัวเมียกระตากโอ้โหกระตากโคตรดีเลยทุกคน นี่ครับตัวเมียตัวนี้ นี่เป็น ตัวผู้คอกเดียวกันครับเนี่ย ขังอยู่ด้วยกันเนี่ย กระตาโคตรดีเลยทุกคน เป็นไก่แม่สาวน้อยครับ ตัวผู้ก็เดือยยังไม่ทันขึ้นทุกคนดู ตัวผู้ยังไม่ได้ยินเสียงขันหรอก คู่นี้คือ ผมเก็บไว้ทั้งสองตัวเลยเนี่ยเอาไว้ทำพ่อไก่กับแม่ไก่เลยคู่นี้ ตัวที่ให้เพื่อนไปอีกตัวนึงนั้น ไก่ยังไม่ได้เช็คเลยทุกคน ยังไม่ได้เช็คปลา ผมเอาไปเช็คปลาแค่สองตัวตัวนี้แล้วก็ตัวที่อยู่ในสวนตัวที่อยู่ในสวนนั่น ร้องครับ แต่ตัวนี้กระตาก ปีหน้าอีกทีว่าจะไปลอง ปีนี้มันต่อเขายากแล้วครับไก่ป่ามันบอกให้ขันแล้ว ยุงก็เยอะครับในป่า นี่ให้ พาดูครับนี่ตัวเมียแม่สาวน้อย ไม่ใช่สายร้องไม่ใช่สายกระตากครับ แต่ เอามาฝึกให้มันร้องให้มันกระตากนี่ผมก็มันได้นะครับเนี่ยไก่อะ อีกตัวนึงนั้นไม่ร้อง มันจะแบบตอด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 แบบมันก่อยเอาครับ แต่ตัวนี้กระตาก นี่ตัวผู้ คอกเดียวกัน ตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งครับ ตัวนี้คู่นี้จะเก็บไว้ เอาไว้ทำสายต่อไป ไก่ต่อเหล่าเพชรพญาไพร มันก็นี่ครับเราเดียวกันกับ ผมให้ดูอีกครับเนี่ยมันก็ พ่อเดียวกันครับแต่คนละแม่กับตัวนี้ โหแดดร้อนหน่อยทุกคน นี่ทุกคนเนี่ยกับตัวเนี้ย พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ แล้วก็ อันนี้ครับ นี่อีกตัวนึงครับนี่ พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ ตัวนี้ เนี่ยทุกคนดูไอ้หงอนขาดเนี่ยไอ้หงอนขาดกับตัวนี้ เป็นไก่คอกเดียวกันครับเนี่ย เป็นไก่คอกเดียวกัน พ่อไก่ก็จะเป็นตัวนี้ครับให้ลูกดีครับพ่อไก่ตัวนี้ เนี่ยครับ พ่อไก่ตัวนี้ให้ลูกดี นี่อันนี้คือแม่ไก่ แม่หลักเลยครับเนี่ย ให้ลูกออกมานี่กระตากครับเนี่ยร้องดีกระตากดี ทั้งที่ไม่ใช่สายร้องสายกระตากครับทุกคน ให้ลูกใช้ได้เลย ตัวผู้นี่ก็ปีหน้า ครับเนี่ยได้ลอง แม่นี้ให้ลูกไม่ผิดหวังเลยครับทุกคน ชุดที่แล้วผม ไม่ได้เอาลงคลิปครับ ผมลองเอาเข้าป่าดู คอกพี่มันครับก่อนหน้านี้อันก็ร้องครับ ผมไปลองแค่ตัวเดียวร้องดีแต่มันไม่กระตาก แต่ชุดนี้ผมเอาไปลองสองตัว ร้องตัวนึงแล้วก็กระตากตัวนึงตัวนี้คือตัวกระตากครับตัวเมียเนี่ย โอเคครับทุกคน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะ น่าจะเอามันไปลองอีกสักครั้งดูครับทุกคนตัวเมียเนี่ย ว่าจะไปลองดูอีก เอาไปฝึกปลาดูอีกสักครั้งนึงถ้ามันกระตาก็โอเคเลย ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ